สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Sunny Day เรามาทำสวนกันนะคะ แล้ววันนี้เราจะโชว์เคล็ดลับในการปลูกใบกะเพราแบบง่ายๆกันค่ะ นี่ต้นกะเพรานะคะแล้วนั่นต้นโหระพา ต้นโหระพาเราเพาะแล้วก็ปลูกนะคะ มันมีแค่3ต้นเอง แล้วก็นี่ค่ะต้นกะเพรา ต้นกะเพราเราไม่ได้เพาะด้วยเมล็ดนะคะ ทุกคนเราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราก็ปักลงไปแบบนี้เลย เราปักไว้ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้ว แล้วนี่มันก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยู่เมืองนอกไม่มีเมล็ดก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ ปักลงไปกับดินเลยค่ะ แล้วนี่เราต้นกะเพราแดงของเราเราปลูกแบบว่าใช้เมล็ดนะคะ มันมีแค่ต้นเดียวเหลือขึ้นต้นเดียวแล้วมันก็ขึ้นแค่ต้นเดียวค่ะ <laughs> และตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ ประมาณ 5:30 เรารู้สึกหิวมากเลย วันนี้ครัวนอกบ้านเราจะมาทำอะไร เราไปดูกันจ้า ครัวนอกบ้าน เราจะมาตำส้มตำกันนะคะ อันนี้คือเรามีแครอทแล้วก็ลูกนิบแล้วก็ถั่วนะคะ วันนี้เราไม่มีครกเราจะตำแบบนี้เลย ก็ใส่พริกลงไปค่ะ เราใช้ครกน้อยนะทุกคน เพราะว่าเราไม่มีครกใหญ่เนาะ เราก็จะตำพริกเข้าไปเลยค่ะ ระวังกระเด็นเข้าตานะคะ ครกเราไม่มีนะคะทุกคน ครกใหญ่เราไม่มี เรามีแต่ครกน้อยวันนี้ กระเด็นเข้าตา เราใส่นี้นิดนึง ใส่ถั่วลงไปค่ะ เพราะมันกระเด็นเนาะ ได้แล้วมั้ง ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาถั่วตำลงไปอีกค่ะ จะได้แบบไม่กระเด็นเข้าตาเนาะ เอากระเทียมลงไปเลย ไม่เอาเปลือกมันออกนะคะทุกคน เดี๋ยวมือจะแสบนะ โอเคค่ะ ได้แล้วเนาะ โอ้ สีสวย สีสัน แล้ว ไอ้ เราจะเอาพริกที่เรานี้ใส่นี้ลงไปเลยนะ เราไม่มีครก อยู่ที่นี่ก็ต้อง create เอาเองนะทุกคน แล้วเราจะใส่อันนี้จ้าใส่น้ำผึ้งลงไปนะ เพราะว่าเราไม่กินน้ำตาลนะคะทุกคน เราใส่ไปนิดนึงพอ ใส่น้ำปลาเข้าไปนิดนึง แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่จ้าทุกคนเขย่านิดนึงก่อน <laughs> น้ำปลาร้านะจ๊ะ น้ำปลาร้านางเอกของเราขาดไม่ได้เลย ใส่ลงไปจ้ะ ก็จะตำนะทุกคน เราตำแบบอย่างนั้นไม่ได้เราก็จะตำแบบนี้นะ อยู่เมืองนอกเราต้อง create เอาเองเนาะ ถ้าเราไม่มีครกอะบางคนตำในถุงพลาสติกก็มีนะทุกคน <laughs> อันนี้เรายังโชคดีเรามีอันนี้ ตำไปจ้ะตำให้มันเข้ากัน กลิ่นมาแล้ว ทุกคนนะโชคดีนะ อยู่ที่เมืองไทยอ่ะ อยากกินก็ไปสั่งเอาร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ย มีทุกตำเลยตำไทยตำแตงตำป่าตำซั่วตำอะไรสารพัดแต่ที่นี่อยากกินต้องทำเองนะทุกคน ว้าว กินได้แล้วอันนี้ขอชิมแล้วกันนะ ขอชิมก่อน มันเค็ม <laughs> เราลืม <laughs> เราว่ามันเผ็ดเราลืมใส่อันนี้ค่ะ เราลืมใส่มะเขือเทศ เราใส่มะเขือเทศลงไปจ้า มิน่าละมันไม่เปรี้ยว ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้จ้า ใส่อันนี้ลงไปนะ ใส่มะนาวค่ะ ใส่มะนาวลงไปเลย เราใส่แค่นี้พอก่อน เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไป <laughs> เราก็นึกว่าเราลืมอะไร เราก็ตำตำตำลืมมะนาวก็ลืมมะเขือเทศ ลืมโทมาโต้ <laughs> เดี๋ยวตำอีกรอบนึงก่อน เวลาตำมันลื่นนะทุกคนระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวมันเสียนหกไม่ได้กินแด้เดี๋ยวมันจะหกไม่ได้กินแด้ทุกคน ชิมอีกรอบก่อน ได้แล้ว โอเค ได้แล้วนะ ได้แล้วค่ะ งั้นนี่ค่ะ ส้มตำของเราตำโดยไม่มีครกนะคะทุกคน เรามากินข้าวเย็นกันเลยเนาะ ตอนนี้ตะวันกำลังตกดินเนาะ แล้วก็นี่ค่ะข้าวเหนียวของเรา แล้วนี่เบคอนทอดนะทุกคนเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวตั้งให้เห็นไหมขออนุญาตจกนะคะ ขออนุญาตจกนะไหนชิมเบคอนกันข้าวเหนียวเป็นไง create เลิศไหม เราตำเสร็จเราไม่ต้องแบบว่าใส่ชามเรากินแบบนี้เลยค่ะ <laughs> ง่ายไหมง่ายเนาะ <laughs> ไหนลองอ๋อ อร่อย อร่อย มากินเบคอน อร่อยมากเลยทุกคน นี่จ้า วันนี้อ่ะ เราที่บ้านมีแต่เบคอนนะทุกคน เราก็เลยเอาเบคอนมาทอดแล้วก็แบบ กินกับส้มตำ เพราะว่า ฝนมันตกแล้วเราเป็นขี้มูกก็เราไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลย ดีขึ้นแล้วก็เลยอยากกินแบบว่าเผ็ดๆให้มันสางเนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคน เดี๋ยวอากาศก็ ร้อน แดดร้อนมาก แล้วก็อีกวันหนึ่งฝนตก อีกวันหนึ่งลมอะไรอย่างเงี้ย ก็ คลิปนี้ไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวเย็นก่อน เพราะว่า ตะวันตกแล้ว เดี๋ยวมันจะมืดนะคะทุกคน เดี๋ยวกินเสร็จก็จะเข้าบ้านค่ะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ข้าวติดมือ <laughs> ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ